มาครับ ตอนนี้เจอกับพี่ต้นแล้วเรียบร้อยันะครับ
คร บ เอช อี วี เนี่ยนะฮะก็เป็น สองสามห้า นะครับ แล้วก็ช่วงล่างที่มันเปลี่ยนไปนะฮะ ทีนี้พอมาขับเนี่ยทางที่เป็นผิวทางคอนกรีตเนี่ยครับ การจราจรค่อนข้างจะคับคั่งหน่อยนะครับ แรงสะเทือนที่ขึ้นมาพี่เอรู้สึกไหม
รู้สึกเลยครับว่าคือรถไฟฟ้าที่มีเครื่องยนต์
อ่า
ไว้เติมน้ำมัน อ่ะ
อ่า มันมองไม่เห็นข้างหลังจริงๆอยู่ใกล้ข้างหลังแล้วเออเออนี่
อ่ะ เห็นไหม
So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back.
ตอนนี้เราขับมาหาพี่ต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่ต้นลองขับเจ้าตัว เอช ซิก พี เอช อี วี คันนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่ต้นอีกทีหนึ่งว่ามีความคิดเห็นยังไงนะ เดี๋ยวเราให้แกมาลอง เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่ต้นอ่ะเราต้องทำรีวิวคันนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราถือโอกาสมาแลกเปลี่ยนแล้วก็มาลองดูพี่ต้นทดสอบกัน มาครับ ตอนนี้เจอกับพี่ต้นแล้วเรียบร้อยันะครับ
คร บ
อ่ะไปพี่ต้นเดี๋ยวเราไป ลองดูกันดีกว่า
ครับ
ลองเจ้า เอช ซิก พี เอช อี วี ตอนนี้มีแบตเตอรี่อยู่ประมาณ ร้อย
ก็ครึ่งนึง
อ่าร้อยก็โอเคไหว
สบาย ครับ
เดี๋ยวให้พี่ต้นลองนะครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมต้นจิรศักดิ์ครับ Car For Life พามาขับเจ้าตัวอ้วน Haval เอช หก นะครับ เอช หก ตัวนี้เป็น พี เอช อี วี ที่อยากขับคันนี้พี่เอ
ครับ
เนื่องจากว่าผมไปที่ที่เมลเบิร์นน่ะ ผมได้ขับ จี ที ไง
อ่า
เอ่อเนื่องจาก จี ที เนี่ยมันมีสรีระที่เหมือนไอตัวอ้วนตัวนี้แหละ
อ่าฮะ
นะครับ คือยางเนี่ยเป็น สองสามห้า สองสามห้า ห้าสิบห้า ขอบ สิบเก้า ขอบ สิบเก้า เนี่ยไม่มีคันไหนก็ทำขอบ สิบเก้า หรอกนะครับ มีแต่ Mazda ซีเอ็กซ์
อืม
ไฟว์ คันนี้ก็ไม่รู้จะก๊อปกันมาหรือเปล่า แต่ก็เป็นยางไซส์เดียวกันเลย เดิมอ่ะ สองสองห้า ที่อยู่ใน เอช หก ธรรมดา
อ่าฮะ
นะครับ พอมาเป็น พี เอช อี วี เนี่ยนะฮะ ก็เป็น สองสามห้า นะครับ แล้วก็ช่วงล่างที่มันเปลี่ยนไปนะฮะ ถ้าเราขับตัว เอช หก อาจจะจำอารมณ์มันจะตึ้งๆหน่อยนะครับช่วงล่างมันจะเด้งๆตีบๆหน่อย
อืม
พอคันนี้มานะฮะ ทั้งเครื่องยนต์ พันห้าร้อย เทอร์โบ ทั้งแบตเตอรี่ที่อยู่ทางด้านหลัง นั่นความ balance เนี่ยมันก็ เยอะ balance อะไรมันอ้วนอ่ะ <laughs> มันอ้วนขึ้นมันหนักขึ้นเดี๋ยวพอมันหนักขึ้นในความอุ้ยอ้ายเนี่ยก็ไม่อุ้ยอ้าย เนื่องจากของมันตั้งเท่าไหร่ สามร้อยยี่สิบห้า แรงม้าใช่ไหม
ครับผม
โอ้โห แล้วแรงบิดมหาศาล นะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูว่าในการใช้งานแบบในเมืองนะครับ อันนี้โซนหลังบ้านเองนะฮะ น้องนัทก็อยู่แถวนี้ พี่เอก็อยู่ย่านนี้ นะครับ ก็มาลองขับดู ทีนี้พออยู่ในเมืองเนี่ยนะครับ ที่เห็นเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นระยะทางที่คงเหลืออยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ คันนี้ก็จะเต็มอยู่ที่ สองศูนย์หนึ่ง
ครับผม
นะฮะ สองศูนย์หนึ่ง เนี่ย ซึ่งเป็นรุ่นที่อัปเดตสุดแล้ว ก่อนหน้าอัปเดตสุดก็เราก็จะเห็นตัว เอ็ม จี
อ่าฮะ
เอช เอส อันนั้น อ่า แบตเตอรี่ก็จะอยู่ได้สัก ห้าสิบหกสิบกิโลเมตรอ่า
หกสิบเจ็ดอันนั้นได้หกสิบเจ็ด
อ่า หกสิบเจ็ด แล้วก็มี
ครับ
Mitsubishi Outlander
ครับ ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า นะครับหลังจากถ้าหมดแบตก็ต้องเติมน้ำมันเบนซิน
อืม
อี ยี่สิบ ทั้งคู่
อืม
แต่คันนี้นะครับก็เพิ่ม เพิ่ม output ของแบตเป็น สองศูนย์หนึ่ง
ครับ
กิโลเมตร แล้วก็มีถังน้ำมันขนาดใหญ่นะครับ เกือบ หกสิบ ลิตร
อะฮะ
อ่า นั้นเกือบ หกสิบ ลิตรเนี่ย มันก็ถ้ากินแบบ สิบสอง โลลิตร โอ้โห สิบสอง หก แปด สิบสี่ เจ็ดร้อย โลของช่องนี้
อืม
บวกอันนี้อีก สองร้อย นะครับ
อืม
ที่เขายูทูบเบอร์เขาไปเชียงรายกันถังเดียวเขาไปหาดใหญ่กันถังเดียว
ครับ ครับ
ไม่ใช่เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ปกติเลยครับ เป็นไปได้ปกติด้วยคันนี้มีสองพลังงานนะครับ นั้นความประหยัดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับช่องทางขวา
อืม
เราชาร์จในปั๊มได้ ชาร์จในบ้านได้ ภารกิจ ถ้าของใครที่ประมาณสัก สองร้อย กิโลต่อวันนะครับ มันอาจจะไม่ถึงก็ได้ ถ้ารถมันติดมาก อันนั้นก็ ก็เป็นความประหยัดที่เราสัมผัสได้ กิโลเมตรหนึ่งไม่ถึงบาท
อา ถูกต้องครับพี่
นะครับแต่ต้องไปต่างจังหวัด ก็เราก็สามารถที่จะเอาปลั๊กไฟด้านขวา ปลั๊กน้ำมัน ปลั๊กเติมน้ำมันด้านซ้าย
ด้านซ้าย
เออ มันไปทั้งคู่ ซึ่งรถแบบเนี้ย <coughs> วันนี้เนี่ยมีเขา <coughs> รุ่นเดียวที่ไปได้ขนาดนี้นะครับ
อืม
ทีนี้พอมาขับเนี่ยทางที่เป็นผิวทางคอนกรีตเนี่ยครับ การจราจรค่อนข้างจะคับคั่งหน่อยนะครับ แรงสะเทือนที่ขึ้นมาพี่เอรู้สึกไหม
รู้สึกเลยครับ
อ่านี่
เนี่ยเจอมุม ๆ แบบคม
อันนี้ผมเติมเติมลมยางแบบในขับแล้วนะเนี่ย
ๆอา
<laughs> ในขับเขาบอกว่าต้องไปสี่สิบเนื่องจากค่าของเขาเนี่ยเขาตั้งไว้สามสิบเอ็ด สามสิบสองอยู่ประมาณเนี่ยพอมันลงไปถึงปุ๊บมันก็จะเตือน warning เตือนนะครับสเปคลมยางสามสิบหกนะครับแล้วก็ยางเนี่ยของเขาก็เป็นเป็นกูดเยียร์นะครับเป็นกูดเยียร์ที่ที่มีแก้มนุ่ม
ครับ
อ่าและในความเป็นแก้มนุ่มเนี่ยนะฮะเขาก็เขาก็นุ่มสบายอยู่แล้วพอใส่ไปสี่สิบเนี่ยเราก็ยังรู้สึกว่ามันมันได้เพิ่มความ firm มาอีกหน่อยนึงอ่าเรื่องของลมยางซึ่งการเตือนแบบนี้ก็ถือว่าดีอยู่แล้วแต่มันอาจจะรำคาญหน่อยเวลาลมยางมันหายไปแต่อย่าเรียกว่ารำคาญนะ
อืมๆ อะฮะ
ต้องเรียกว่าเป็น warning ทำให้เราต้องไปเติมเมื่อกี้
อา
<laughs> นะครับเราก็จะสันนิษฐานด้วยว่ามันจะจะลมยางน้อยไปจากอะไรบางทีไปหารอยปะก็ไม่เจอไปเจอที่จุ๊บมันอะเรียกที่พินมันอะพินมันอาจจะมีเสื่อมมีรั่วมีอะไรก็เออก็ทำให้การเดินทางเนี่ยปลอดภัยนะครับเรื่องของสมรรถนะเนี่ยครับเมื่อทางแบบนี้เนี่ยจะบอก
อะฮะ อืม โอ้โฮ
อย่างเงี้ย
โอ๊ย
เออมันได้ซึ่งบ้านเราโรงงานนะครับโรงงานคันนี้ made in Thailand นะ in ระยองนั้นบ้านเราเนี่ยเจ้า พี เอช อี วี เนี่ย made อยู่ที่ระยองใช้คำนี้เลย
อืม
เราเป็นโรงงานที่ที่ขอใบอนุญาตส่งเสริมการลงทุนแบบรถพลังงานทดแทนฉะนั้นสันดาปแบบ จี ที อะครับเข้ามาที่นี่ไม่ได้
อะฮะ
ประกอบที่ไม่ได้นำเข้ามาก็แพง
อืม
นะฮะนำเข้ามาสองล้านเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เลยนะฮะก็แปลว่ามันเขาไม่นำเข้าบ้านเราจะต้องเป็นเป็นพลังงานทดแทนแบบนี้เท่านั้นเป็น
อืม
พี เอช อี วี เป็น เอช อี วี เท่านั้นนะครับสำหรับโรงงานของ
อืม
Great Wall Motor ทีนี้ไอ้ จี ที ที่ผมไปขับที่ออสเตรเลียเนี่ยครับมันขับสนุกพี่เอ๋ช่วงล่างไม่ต่างกันเลย
เหมือนใกล้เคียงกัน เอางี้ดีกว่าใกล้เคียงกันอา
เอาใกล้เคียงกัน นะครับตัวตัวพวงมาลัยนี่โอเคอ่านป้ายจราจรเนี่ยโอเคขึ้นมาเตือนเป็น warning เอ่อ speed เนี่ยทุกอย่างโอเคหมดแต่คันเนี้ยเนื่องจากมันมีสามภาษาออสเตรเลียมันมีสองภาษามันมีภาษาอยู่ในสมองเขาเนี่ยคือภาษาจีน
อะฮะ อา
อ่าแล้วก็มีภาษาอังกฤษมีแค่สองภาษาจีนกับอังกฤษเนี่ยมันลิงก์กันได้ดีมาก
อา สองภาษา อ๋อ
อ่าเหมือนสมัยหนึ่งผมขับรถ Raptor บี หนึ่งแปด ไปที่ประเทศจีนหน้าจอเนี่ยมีสองภาษาจีนกับอังกฤษ
ครับ
แต่คันเนี้ยพอมัน Made Thailand แล้วมันมีภาษาที่สามมาทับอยู่อีกอันหนึ่งพอภาษาที่สามเนี่ยแน่นอนครับความ error เออเอออ่ะมันก็จะมีบ้าง
อ่าฮะ
อ่า
อ๋อมันก็จะเป็นตอนตอนแรกมันเป็น
ก็มีบ้าง
bilingual คราวนี้มันเป็นไตร
เออเป็นไตรฮะเป็นสามภาษา
<chuckles>
ฉะนั้นเรื่องของ
อ๋อ
จี พี เอส เอยเรื่องของอะไรเอยเนี่ย
อ่า
มันอาจจะมีค่าค่าแบบอะไรนะ error บ้าง
อ่าฮะ
แต่ก็ไม่ได้เป็นบ่อย ต้องใช้คำนี้เป็นแต่ไม่ได้เป็นบ่อย
นี่
ถือว่าเป็นการพัฒนาต่อเนื่อง ซึ่งเขาก็จะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์อยู่ นะครับ เอ่อเรื่องของประหยัดพลังงานเนี่ยเราได้แล้วคันนี้มีสองพลังงาน เรื่องของอัตราการเร่งอย่างที่เห็นนะครับคันนี้ไม่ได้มีสันดาปอย่างเดียวพันห้าก็เหลือ
อ่าฮะ อืม
แต่ สองพัน เนี่ยเก็บในใจไว้ ผมว่าไม่น่าเกินกลางปีนี้เนี่ยทั้งแท้งสามร้อย
อ่า
แท้งห้าร้อยไอแรงบิดหกร้อยกว่าเนี่ยเราไม่ได้เคยสัมผัสกันง่ายๆนะ
ครับ
มันจะมาเป็นรถตลาดที่เราจะได้สัมผัสแล้วอ่ะเรื่องของเบรกคันนี้ดิสเบรกสี่ล้อระบบตัวช่วยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ด้วยความตัวอ้วนของเขาเนี่ยน้ำหนักที่มันขนาดนี้เนี่ยเบรกของเขาก็ถือว่าไว้ใจได้
อ่าฮะ
เบรกดี แต่การที่เบรกดีพอใช้น้ำหนักเยอะๆเนี่ยมันจะมีไฟกระพริบ เป็นไฟไฟไฟ hazard เนี่ยนะฮะเป็นไฟฉุกเฉินที่เขาเขาเป็นเรื่องปกติของเขาอยู่แล้ว
อืมอืม
แต่ทีนี้สิ่งที่สำคัญเนี่ยเวลาเบรกฉุกเฉินด้วยอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยเยอะ เราต้องดูรถหลังเราด้วย
อืม
รถคันนี้ล้านเจ็ดกว่า
อืม
นะครับแพงกว่า เอช อี วี ปี สองพันยี่สิบสาม อีก สี่แสน พอล่าสุดเนี่ยล้านสามห้าใช่ไหมพี่เอ๋
ใช่ครับ
ล้านสามห้าสี่ห้าหกเจ็ดสี่แสน
<chuckles>
อ่าถ้าสี่แสนถ้าไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ พี เอช อี วี ก็ไปเอา เอช อี วี ก็พอ
เออ
เออตัวเหมือนกันยางเหมือนกันช่วงล่างปีทันสมัยกว่า
เหมือนกันด้วย
เออเอาสี่แสนไปเติมน้ำมันได้ปีละแสนก็ไม่ถึงหรอกนะฮะ
อ่าฮะ
ได้ยาวๆกว่านะครับขับก็ไม่หนีกันเพียงแต่ว่าไม่ได้ไปเสียบปลั๊กชาร์จไฟเท่านั้นเอง
อืม อืม
อันนั้นก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับทีนี้ผมบอกว่าไอ้ความเรียกวันอ้วนเนี่ยคือบ้านเนี่ยผมมี พี พี วี อยู่แล้วกับมี SUV อยู่แล้วมันอ้วนมากกว่าเยอะเลยเนี่ยพี่เอดูดิ
อือฮึ
ไอ้อย่างเงี้ยผมหารถที่บ้านไม่ได้นะ คือคอนโซลมันใหญ่ไง
อ่า อ่าฮะ
เนี่ยมันใหญ่เลย ใหญ่แล้วดูไหลแล้วดิใช่ไหม
ห่าง
เออมันกว้าง
ห่าง
นะครับแล้วพอเอาขับจริงๆแล้วเนี่ยในการที่ฐานล้อมันกว้างเนี่ยมันทำให้ขับสบาย
อืม
ขับสบายแต่มันอาจจะเป็นอุปสรรคต้องเล็งแม่นๆเป๊ะๆหน่อยว่าเวลาขึ้นตึกลงตึก ถ้าฐานมันอ้วนเนี่ยมันอ้วนกว่า Fortuner ถ้าขับจริงๆเนี่ยมันจะไปน้องๆตัว
อืม
Everest เลย
อ่า
อ่านั่นนั่นท้ายที่มันอวบตัวที่มันยาวน้ำหนักที่มัน balance ดีช่วงล่างดีเบรกดี ต้องต้องอย่างนี้คือล้านเจ็ดเนี่ย ล้านเจ็ดเจ็ดของล้านเจ็ดเจ็ดใช่ไหมล้านเจ็ดห้า
คันนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
ล้านเจ็ดห้าป่ะ
ล้านเจ็ดห้าประมาณนั้นล้านเจ็ดห้าเนี่ยเกรทวอลเนี่ยในห้างขายด้วยการที่ดอกเบี้ยพิเศษ
ประมาณนั้นเออ อ่าฮะ
แล้วก็ในราคาเนี่ยมีลูกค้าซื้อแบบเรื่อยๆ ในขับเนี่ยออกรถทุกวัน
อืม
วันหนึ่งหลายคันหลายคันก็มียอดสะสมเนี่ยหลายคัน นะครับตั้งแต่สองปีที่ผ่านมาเนี่ยยอดสะสมของตัว เอช ซิก เนี่ยก็เป็น number one คันนี้ก็ก็มาเสริมตัว เอช อี วี อีก
ครับ
ฉะนั้นแชมป์แชมป์ยอดขายตั้งแต่มกราถึงธันวาของปีก่อนนะครับคันนี้ก็เป็นแชมป์ แต่พอนี้มาขับเนี่ยเราใช้เวลาไม่นานที่จะอยู่กับรถเนี่ยเราต้องบอกว่าในความคุ้มค่าความนุ่มสบายมันต้องอยู่พื้นฐานหลังจากมีอะไรพี่เอ๋ มีใจก่อน
อ่า
อ่าหนึ่งเนี่ยใจรักก่อน
รักหรือเปล่า
นะ เออรักหรือเปล่า
เออ
นะครับถ้าเกิดมันมีใจรักเนี่ยอะไรที่มันเป็นอุปสรรคเช่นมันจะเตือนหน้าเตือนหลังพวงมาลัยมันจะตึ๊ดซ้ายตึ๊ดขวาด้วยแต่มันไปกับมันเอง
อ่าฮะ ก็ทำใจได้
อันนี้ดีนะครับคือเมืองไทยเนี่ยขับรถเนี่ยคนไทยไม่ค่อยได้ keep lane เท่าไหร่นะครับเราก็ไม่ได้เห่อะเมืองนอกหรอกเออ
<laughs> เดี๋ยวพี่ต้องต้องขับรถตรงนี้
ครับ แต่อันนี้มันมัน keep lane ดีแล้วเราปล่อยมือเยอะๆเนี่ยมันก็จะเตือนเองว่าเนี่ยจับจับได้แล้วจับพวงมาลัยได้แล้วผมแกล้งเข้าประจำแต่ระบบคอมพิวเตอร์เขาเนี่ยฉลาดมาก
อ่าฮะ อืม
นะฮะฉลาดมาก ก็ทริปนี้ก็จะประมาณนี้นั้นความคุ้มค่าในราคาถือว่าได้ถ้าใจรักแต่อันที่จริงถ้าไม่ได้เป็นไฟฟ้าแบบนี้นะ ตัวล้านสามห้าของ เอช อี วี เอช ซิก ก็
ก็พอใช่ไหมพี่
ก็พอ <laughs> ก็พอต้องบอกว่าพอ
แต่แต่ตอนนี้พี่ต้นเอ๋ต้องบอกว่าทาง
ครับ
Great Wall เองเขาบอกว่ารถคันนี้นิยามว่าคือรถไฟฟ้าที่มีเครื่องยนต์
อ่า
ไว้เติมน้ำมัน
อ่ามีเครื่องปั่นไฟไม่ใช่ปั่นไฟเครื่องยนต์จริงๆอ่าครับ
อ่า อ่า เป็นเครื่องยนต์อ่าก็จะเป็นอีก คิดคิดแบบนั้นได้ถูกไหมอ่า
ก็ก็ถูกผมว่าอีกสักปีหนึ่งเนี่ยไอ้ ความจุแบตเนี่ยจากสองร้อยเนี่ยมันอาจจะขึ้นเป็นสามร้อยก็ได้แต่วันนี้ถือว่าอัปเดตสุดท็อปสุดละ
อ่าฮะ ครับผม
อ่าแน่นอนดีกว่า เอ็ม จี แน่ๆเพราะเขาเป็นพี่นี่เขามาก่อนเขาพัฒนาแบบปีก่อน
อืม อ่า อ่าฮะ
เอาเรนเดอร์เขาเป็นพี่เขามาก่อนก็พัฒนาแบบนั้นอันนี้เนี่ยอยู่เหนือ
อ่า
นะครับแต่หลังจากนี้เนี่ยมันจะเหนือขึ้นไปขนาดไหนหรือคู่แข่งจะขึ้นมาขนาดไหนเนี่ย
อืม อืม
ต้องไปติดตามในช่วงของวันเวลาของปีนั้นๆ
อ่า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 
อ่าแต่ถ้าปีนี้กุมภาปีสองห้าหกหกคันนี้อัปเดตสุด
อืม
แน่นอนครับความคุ้มค่าก็ต้องเยอะกว่าเพื่อนแล้วล่ะ
อืมอืมอืมอ่ะ
ครับ
อ่ะไปครับพี่
ง้างประตูอ่ะเออแต่ตอนนี้มันให้ไป
ในภาพเป็นประตูเปิดนะแต่ว่าจริงๆแล้วประตูไม่ได้เปิดนะให้แง้ม ภาพมันเปิดประตูไว้
มันไม่อ่านท้าย
แล้วแล้วแล้วทำไมเราไม่เอาท้ายครับพี่
ได้แล้วพอแล้ว
อ่ะ
อ่า มันมองไม่เห็นข้างหลังจริงๆมันอยู่ใกล้ข้างหลังแล้วเออเออนี่ไง
อ่ะ เห็นไหมตกลงกูต้องดูกูต้องดูยังไง
อ่ะโอเคแล้ว
อ่ะ โอเคครับ
So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted. So mad I can
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ